ว้าว เดี๋ยว ชิมรสเบิ้งครับ จี๊ดจ๊าด แซ่บทุกคนไหนลองสิเดี๋ยวปูไข่ดองเขามาลองจิ้มเบิ้งเนาะ นี่ครับ ขอเป็นครึ่งตัวนะครับผมหักเลย นี่ซีมเบิ้งทุกคนซีมเบิ้งมา ทุกคนเบิ้งเนื้อปู เขาจะไม่เห็นเนื้อปูแล้วนะทุกคนนะอันนี้คือการชิมก่อนนะครับก่อนเขาไปกินกันแซ่บๆเนาะ จัดเต็มๆคำโอ๊ะๆเลยครับทุกคนมา เดี๋ยวมาลองชิมกันเบิ้งครับ นี่นะครับคน เนื้อปูของเรานะครับ ทุกๆคน มาเดี๋ยวขอชิมเน้นๆแล้วกัน จัดไปครับ สิศาสตร์ ไม่ได้เลยหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง ขอนิดนึงแล้วกันทุกคน แต่เย็นๆสักหน่อยแน่ ไปเดี๋ยวไปลุยกันบนโต๊ะเลยครับ สวัสดีครับทุกคนที่เคารพชมช่อง joe channel นะครับทักทายทุกคนเลยครับมาครับตอนนี้น้ำจิ้มฮอกเฮดเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับลมอาจจะแห้งนิดนึงนะครับทุกคนก็ขอโทษความเป็นมานำแต่ว่าก็อยากให้ได้บรรยากาศที่ดีๆนะครับนอกมากินปูไข่ดองทั้งทีแล้วก็ต้องกินกับบรรยากาศดีๆนะครับ มาทุกคนเดี๋ยวมาลุยกันเลยครับแซ่บๆไปนำกันครับผมขออนุญาตเลยนะครับผม นี่เป็นการสั่งมากินแบบ จัดเต็มครั้งแรกนะครับ ขอแบบเน้นๆหน่อยละกัน มาครับทุกคนเดี๋ยว เพิ่นว่าปูไข่ดองนี่เวลาเขากินเขาต้องกินกับ น้ำจิ้มแซ่บๆผมก็เลยเฮ็ดน้ำจิ้มสูตรแซ่บออกมาเลย ขออนุญาตเคี่ยวมาก่อนขอชิมแบบไข่เน้นๆก่อนแล้วกันนะครับ นี่ ทุกคน ก็พายไปเลยเขาต้องราดน้ำจิ้มนิดนึงครับผม จิ้มราดเข้าไปเลยครับ สดทีนี้ครับทุกคน ว้าวสิไหลออกมาแล้ว สดเลยเด้อ มัน หอมครับผมหอมแล้วก็มัน โคตรแซ่บ กินน้ำกันเผ็ดดีพร้อม โอ้ เดี๋ยวลองมาใส่กับข้าวบ้างครับ นี่ครับ กินแล้วต้องกินให้สุดนะครับทุกคน ขอแบบเน้นๆเผ็ดๆเน้นๆเลย น้ำจิ้มราดเข้าไปครับ โอ้ ครับตักเลย คำโอะๆใหญ่ๆเลย ไปครับลุย มันกลมกล่อมมาก นิดนึงนิดนึง รสชาติดีๆจัดจังหน่อย เลย ทีเด็ดทีเด็ด นี่ละเลยครับทุกคน จัดไป อร่อยกลมกล่อมมากทุกคน ตัวนี้ไข่เน้นสวยมาก งามอีหลี ใส่เข่าอีกนิดนึงแล้วกันทุกคนเพราะว่ามันแซ่บอีหลีเขาเกี่ยวเข่า เข้ากันมากเลยแม่ ครับ ใส่กับข้าวอร่อยจริงๆทุกคน จัดไปครับ เดี๋ยวขอจ่ายแล้วเขามาห้องดีกว่า เอาละครับแซ่บๆกันทุกคน ละมุนลิ้น โอ้พี่เสือก็มากินน้ำสิ มาที่ห้อง จัดเต็มเลยทีนี้ กระดองเขาจัดมาแล้ว แต่ละไข่ติดกับเนื้อครับ โอ้ จัดเนื้อเต็มๆเน้นๆไปเลยเนาะ บรรยากาศดีครับผมลมพัดวีวีเลย ปานหนาหนาวเดือนเมษา เมษานี้หนาวหนาวแล้วครับทุกคน ถ่ายหนาหนาวมาบักโดนนึงเมื่อหนาวเมษาวันนี้ไหม แซ่บ นี่ ผักออกมาเลยครับ เทไปเลยทุกคน เข้ากันแห้ง โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเลยครับ แต่ถ้าไม่รู้ใจในเข้ามารับชมแล้วมีความแซ่บความ เปิดเผยร่วมกันก็ขอบคุณหลายๆครับผม เมนูเด็ดๆแบบนี้ที่นำเสนออีกครับผมถ้าท่านผู้ชมท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจแล้วครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ